안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ CHIQUITA จาก BABYMONSTER กัน อัปเดตความน่ารักนะครับ สมาชิกใหม่ของครอบครัวน้องแคนนี่นั่นเองน้องของน้องแคนนี่ ตอนนี้มีการเฉลยชื่อออกมาจากคุณแม่อย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับชื่อของน้องของน้องแคนนี่นั่นเองก็เป็นตัว C เหมือนกันเลย และชื่อเนี่ยเกือบจะได้แล้วนะครับกับชื่อที่น้องแคนนี่เขาเสนอไป เนื่องจากว่าคุณแม่ได้ออกมาเล่าให้ฟัง พร้อมกับเฉลยชื่อว่าน้องของน้อง CHIQUITA คือน้อง CADEN นั่นเองนะครับมามีเนี่ยเฉลยว่า C คนที่ สาม ของครอบครัว มีพี่คอปเปอร์ มีน้องแคนนี่ แล้วก็มีน้อง CADEN นั่นเอง ตอนแรกเนี่ยมามีได้เปิดให้ member ทุกคนในครอบครัวเนี่ยมาร่วมเสนอชื่อให้กับน้องกัน แล้วก็ขอเป็นตัว C ออกเสียงเป็นตัวคอควาย เหมือนแคนนี่เหมือนคอปเปอร์นั่นเองนะครับ และเจ๊แคนของเราเนี่ยก็ได้เสนอชื่อน้องเคลวินไป พยายามที่จะพูดโน้มน้าวใจทุกคนเลยให้เลือกชื่อที่น้องแคนนี่เนี่ยเป็นคนตั้งให้ แต่ว่าสุดท้ายแล้วนะครับคุณแม่คุณหมามีเนี่ยก็เลือกเป็นชื่อน้อง CADEN นั่นเองเขียนด้วย C A D E N คุณแม่บอกว่าเขียนเป็น CADEN แต่ออกเสียงว่า CADEN นะครับ น้องของน้องแคนนี่ชื่อน้อง CADEN นะทุกคนน่ารักมากๆเลย CHIQUITA เนี่ยน่าจะอยากมาเจอน้องมากๆแล้วเดี๋ยวรอคอนเสิร์ตที่ไทยเนี่ยได้เจอแน่นอน และนอกจากนั้นนะครับในตอนนี้ก็มีเรื่องของ CHIQUITA เพิ่มมาอีกหนึ่งกับการได้รับการส่องแล้วก็กดไลค์จากแบรนด์นะครับที่เขาเนี่ยมากดไลค์ให้กับโพสต์ที่มีรูป CHIQUITA จาก ไอ จี Fan Club ที่ลงรูปน้องเอาไว้ เป็น สอง แบรนด์ที่น้องเนี่ยเคยใส่สินค้าหรือว่าผลิตภัณฑ์ของทางแบรนด์แล้วก็เคยทำโซเอาไปแล้วด้วย ก็มากดไลค์ให้กับ CHIQUITA กันอีกครั้งนะครับ Club X แล้วก็ Area ไลค์โพสต์ที่มี CHIQUITA จากแฟนเพจใน ไอ จี ที่เป็นรูปของรองเท้าบูทนะครับ รองเท้าที่ CHIQUITA เคยใส่มาก่อนหน้านั้น และก็เป็นกระโปรงรวมไปถึง accessory หรือว่าเสื้อผ้าที่เป็นของแบรนด์เนี่ยก็ได้รับการกดไลค์เรียบร้อยแล้ว ทุกอย่างที่น้องใส่คือทำการโซเอาและแบรนด์เนี่ยก็มากดถูกใจให้กับรูปภาพที่ทาง ไอ จี แฟนคลับของ CHIQUITA เนี่ยลงรูปเอาไว้อีก สอง แบรนด์ที่มาต่อคิวเตรียมจีบ CHIQUITA ให้มาร่วมงานกันนะครับ ความปังของน้องแคนนี่ในสายแฟชั่นเริ่มขึ้นเริ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วในตอนนี้ และนี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ CHIQUITA ที่เรานำมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ กลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ อันยอง